สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้จะพามาดู ต้นกล้าของต้นกระถินพิมานค่ะ มีกระบวนการการรักษาทางการแพทย์แผนไทย ที่มีการแชร์กันไว้ในกลุ่มของคนที่เผยแพร่เรื่องของการแพทย์แผนไทยโดยหมอแผนไทยนะคะ เขาจะแบ่งข้อมูลออกเป็น ประมาณ 6 ตำรับ เกี่ยวกับขั้นตอนในการดูแลผู้ป่วย โควิดหรือผู้ติดเชื้อโควิดต่างๆนะคะ แต่เราอะ <laughs> ยังหาข้อมูลไม่เจอแต่ก็อยากถ่าย ให้มันจบๆไปในส่วนของต้นนี้ก็เลยไม่เจอก็ไม่เจอแต่รู้ว่าใน ตำรับหนึ่งที่อยู่ใน1ใน6อะ มีการพูดถึงรากกระถินพิมานเดี๋ยวถ้าเราหาเจอเราจะแนบเอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ยังไงก็ขออนุญาตถ่ายไม้ต้นนี้ละกัน ค่ะไม้ต้นนี้ก็คือต้นกระถินพิมานถ้าเรา เดินทางท่องเที่ยวไปในเขตของภาคอีสานที่มีความแล้งๆเนี่ย เราจะเห็นต้นกระถินพิมานเนี่ยค่ะ สูงโดดเด่นเป็นสง่ายืนเดี่ยวๆอยู่ ในหลายๆพื้นที่เลยหรือบางพื้นที่ก็อาจจะขึ้นอยู่ในป่าละเมาะข้างทาง ก็ เป็นไม้ที่ คนในท้องถิ่นอาจจะไม่รู้ว่ามันใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างและด้วยความที่มันเป็นไม้ที่มีหนามเนาะ เห็นไหมคะมันจะมีหนามแหลมๆอยู่ที่ข้อ ก็ทำให้ อาจจะยากในการที่จะเอาไปใช้ประโยชน์สำหรับคน ทั่วๆไปทีนี้เรามาดูสิคะว่าในหนังสือไม้เทศเมืองไทยพูดถึงกระถินพิมานไว้ว่าอย่างไรบ้าง กระถินพิมานเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่และสูงมาก ใบเป็นฝอยเล็กๆเช่นเดียวกับกระถินบ้านและกระถินอื่นๆนี่ก็คือเป็นที่มาของชื่อนะคะคือใบเขาอะเหมือนใบกระถินก็เลยได้ชื่อว่ากระถิน ดอกกลมเป็นพู่สีเหลืองหอมเล็กน้อยเคยพบที่ป่าทานทองแดง พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีบริเวณเขาอีมด เป็นไม้ที่ชอบขึ้นตามป่าโปร่งของจังหวัดสระบุรีพิษณุโลกสุโขทัยอีสานและพายัพ ประโยชน์ทางยาแพทย์ตามชนบทใช้รากฝนทาเป็นยาถอน พิษตะขาบแมลงป่องอสรพิษขบกัดส่วนเห็ดที่เกิดจากไม้ผุของต้นกระถินพิมานใช้ฝนกับน้ำปูนใสหรือสุราหยอดหูแก้ปวด แก้พิษปวดแก้พิษฝีในหู คือหยอดหูแก้ปวดแล้วก็แก้พิษฝีในหู และใช้ทาบาดแผลเปื่อยพังเนื่องจากน้ำเหลืองเสียหรือไฟรามทุ่งหรือเริม ทำให้แห้ง ใช้เห็ดกระถินพิมานปรุงเป็นยาจักรวาลฟ้าครอบ รับประทานแก้ไข้พิษไข้เหนือไข้กาฬทุกชนิด บางจังหวัดใช้ขุดเอารากที่แทงชอนไปทางทิศตะวันออก มาฝนรับประทานกับสุราและทาบาดแผลที่ถูกงูกัดช่วยถอนพิษได้ดี ชื่อเรียกในไทยกระถินพิมาน กระถินวิมาน หนามขาว ขยำ กระถินป่า แฉลบขาว แล้วก็พิมาน คือต้นกระถินพิมานนะคะ เมื่อ 3-4 ปีเนี่ย ก็ดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในกระแสของหมอแสงที่ท่านรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งด้วยการแจกยาฟรี แล้วมีคนไปรอรับยาเป็นจำนวนมากๆอะค่ะ ในตำรับยาของท่านสูตรนั้นน่ะ ได้ใช้เห็ดกระถินพิมานด้วย คือเห็ดกระถินพิมานเนี่ยในเมืองไทยอ่ะอาจจะไม่เป็นที่รู้จักหรือเป็นที่สนใจมากนัก แต่ในเมืองนอกค่ะในต่างประเทศอ่ะเขาจะเอาไปทำวิจัยกันอย่างแพร่หลายมากในการที่จะเอามารักษาผู้ป่วยมะเร็ง แล้วว่ากันว่าเห็ดที่ขึ้นอยู่กับต้นกระถินพิมานน่ะมีราคาถึงกิโลกรัมละ 3 ล้านบาท ถ้าเราเซิร์ชคำว่าเห็ดกระถินพิมานในเน็ตนะคะ เราจะเจอข้อมูลเยอะมาก ก็ลองเข้าไปดูกันเอาเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีที่รกร้างว่างเปล่าน่ะ ไม้ตัวเนี้ยน่าปลูกแซมๆเอาไว้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันใดวันหนึ่งในโอกาสข้างหน้าน่ะ ตัวเห็ดของเขาตัวรากของเขาหรือส่วนอื่นๆน่ะ จะเอาไปเป็นยาที่
ยาที่มีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติในวันข้างหน้าได้มากมายขนาดไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆเขามีมูลค่าทางเศรษฐกิจแน่นอน รู้สึกมีหลายๆคนแล้วนะคะที่ เพาะเห็ดกระถินพิมานส่งขายไปทั่วโลก หรือว่าเอามาทำ เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหลายๆอย่าง ตำรับยาหมอแสงเองท่านก็ใส่เห็ดกระถินพิมานเพื่อที่จะรักษาผู้ป่วย มะเร็งด้วยที่เคยโด่งดังมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ ที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งค่ะ ใครมีที่มีทางก็ปลูกไว้ ของร้านวรากรสมุนไพรมีต้นพันธุ์ต้นกล้า ไซส์ที่เห็นในคลิปนี้เลยค่ะ จำหน่ายต้นละ 300 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาที่ ID Line และเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ ปลูกไว้เถอะค่ะ ถ้ามีที่ว่างๆทิ้งๆไว้สมุนไพรมีประโยชน์กับพวกเราแน่นอน วันนี้เราก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ